ขอเชิญ ทุกท่าน มาร่วมกัน ฟังเทศน์กุศล วิเศษในผ่องไพศาลอายุ วันโนก็ขอให้ยัง ยืนนานทรัพย์สิน มากมายเจริญวัฒนา
จะทำไร หรือขายค้า ให้มีเงินตานับเป็น ตันให้โยมมีโชคถึงโลกประจานที่เลือกำปั่น วิ่งไปไทยเป
โอ้ยแหวนเพชร700 กะลัดให้โยมมีสมบัติจนท่วมบอมเบ หรือจะหากิน นี่หรือจะหากิน ทำไร ทำนาให้โยมมีข้าวปลา เอาไว้เหลือขาย ให้รวยบ่าวข้า มีช้างมา วัวควายก็ให้โยมเป็นเจ้านายขึ้นชื่อ ลือชา
อายุ ยืนยง ได้คง100อย่าโลถอย จะจนแก่เท้า วันนักพองผดนะรันโดดแสงดาวสุขาของคราวอย่าได้ รำเค็
การเทศนี้
ญ
ว่าการเทศนี้ก็มีอยู่สองอย่างขอโยมจงฟัง ปฏิประทาที่เรียกธรรม ประมาณิกาคือการเทศนาไม่ใช่ ทำนอง
ส่วนเรี ยโคสาปมานิกา การเทศนาก็ที่ต้องใช้เสียงร้องอย่างไหน ก็ตามพระธรรมทั้งสองถึงจะร้องไม่ร้องให้ผลเท่ากั
ว่าสุดสู่สัง
น
ลพเตปัญญังโปรดจงตั้งใจฟัง เถิดคุณโยมจ้า ถ้าฟังด้วยดีเอ้ย
ลูกคอดีเนาะ
ยาวเกิน
รอมานานไง
เออ
กว่าจะได้ขึ้นเทศ
ครับ
ถึงไหนแล้ว
ฟัง
ฟังด้วยดีแล้ว
ฟังด้วยดี
ฟังด้วยดีจะเกิดปัญญาบรรเทากามาโอดับอา รมณ์มาร
อยากคิด นั่งฟั
ไม่ยอมกันเลย
งเพียงวางหา
ไม่ยอม
เฮ เหมือนโดลิเก จะเสียแก่นสาร
เอาละคร ในเรื่อง นาค
เป็นไง
ี
เอ้ย
ฮะ
ไม่ใช่นาคี
นาคีที่มันฉายซ้ำอีกแล้วเนี่ย
แม่ติดตามเนาะ
แล้วดูอีนาคีไง
ติดตามละครเนี่ยพระติดละคร
ดูเคนภูมิไงท
โอ้หล่อพระเอกหล่อ
ศพล แล้วก็ดูอีลำเจียก
โอ้ยดาวลาย
ละเกลิคอน
ฮะ
เขาต้องการ ละเกอะไรนะ
ลิเกละคร
ละอ๋อ ลิเกละครใช่ไหม
ละครลิเก
ละครลิเก เนี่ยนอนน้อยอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไร
เที่ยวจริงสิ
เขาต้องการให้โยมเราท่านเขาหลงเมามัว
นี่เขายาวเขาอยู่ เพื่อให้เราหัวลอ
ว้าว
ลืมแม่ลืมพ่อ ลืมลูกลืมผัว
เดี๋ยวสิ ไม่ดูเขาร้องบ้างเลยไง
ทำไมเล่า
ก็เวลาเขาร้องเขาก็นั่งเรียบร้อยนี่ ท่านร้องให้แบบเรียบร้อยได้ไหม
เอาให้เรียบร้อยเหรอ
ลงเมามัวไงทำไมเอา นั่งให้เรียบร้อยดูท่านนำบุญร้องนำบุญร้องสิ
ไม่ได้
หนึ่งขอนนาลิเก
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย นั่งให้เรียบร้อยอย่างเขาอ่ะ
อ๋อให้ลองอย่างนั้น
เมื่อกี้ร้องยังไงเมื่อกี้เนี้ยร้องยังไงนะ
เขายาวเขาอยู่เพื่อให้โยมไหม
เนี่ยเดี๋ยวดิ นั่งเฉยๆร้องไม่ได้ต้องเงยหน้าเงยตา เงยดูยอดโบสถ์เขาหรือไง
ให้ ไม่ได้ดู
ลองร้องปกติให้มันเรียบร้อยให้เหมือนพระมั่งไม่ได้นะ
ให้ร้องปกติใช่ไหม
ร้องปกติเนี่ย
เขายาวเขาอยู่เพื่อให้โยมมัวรอ
โอ้ เดี๋ยวทำไมอ่ะ
ลืมแม่ ก็คอมันสั้นนะ
อ๋อ
อ๋อไม่มีคอโอ้ยลืมมองไป
พระ ขอสั้น
พระคอสั้นเอาเงยคอเลยเต็มที่
เขายาวเขาอยู่เพื่อโยมหัวรอ
คอสั้นคอสั้น
ลืมแม่ลืมพ่อ ลืมโลกลืมผัว
ก็หนีไปหลง
ไปโลก
ลิเกเสียชนลืมตัว
เป็นไง
ไม่หลงเมามัวเฝ้าแต่
จ้ะ
มายา
ส่วนการ
ไม่ยอมกันเลย
นอฟังเทศมีเจตจำนง ให้โยมเลิกหลงละกิเลสตัณหา ตัดความ รักตัดนโมหะมาบรรเทาโทสะมาลงด้วยเหตุผลเตือนให้สำนึกรู้สึกตัวตนให้เลิกกังวลในกามมาโคน
ประกาศ
เป็นยังไง
รถเลขทะเบียนบใบไม้ยอยักษ์
เป็นไง
4119บใบไม้ยอยักษ์ 4119กรุณารีบไปที่รถของท่านโดยด่วน
เป็นยังไง ทำไม
ขณะนี้
เป็นไง
หมาที่วัดได้กัดล้อรถของท่านยับหมดแล้วไปขยับรถด้วยนะโยม เอาการฟังธรรมหรือก็เป็นคำสอนก็องค์พระชินวรท่านได้ตรัสว่า เป็นการบรรเทาความเมากามา ญาติโยมฉันจ้าโปรดจงตั้งใจ ฟัง
ตรัสว่า ตุงรังอสุจิงนโปเตงเกิดเป็นชายหญิงจงโดเรือนร่างมันไม่ สะอาดล้วนแต่เปื่อยพังดูเรือพ่อนายแม่นางเหมือนกันทุกค
พูดถึงความสวย
น
ที่เคยเป็นทรัพย์มันก็เพียงสำหรับไปหาคู่เคียงข้างแต่พอสิ้นความสวยเสน่ห์เราก็สร้างหากโยมไม่สร้างคุณงามความดีก็นี่จะต้องระทวย ระทวย
เดี๋ยว
ต้องระทวย
เดี๋ยว
ระทวย
โอ้ย
ทำไมเอ้า
เป็นนักเทศเป็นนักแหล่ชื่อดังระดับประเทศไปมาทั่วเหนือใต้ออกตก
ระทวย
มาเทศเดี๋ยว มาเทศหลานกระเบอวันนี้แม่ถวยถวยถวยเดี๋ยวมาพูดได้ยังไงแล้วนักเทศเนี่ย
ทำไม ก็เราเป็นพระเทศไงเล่า
ก็ถวยเบาๆเซ่แต่ถวยทำไมดังแล้ว
ก็เราอยากให้มันชัดเนี่ย
อ๋อมันต้องชัดไง ถวยนี่นะ
เอา ระทวย
หุ้ย
เพราะว่าทำไม
เดี๋ยวมันจะตะเลิดไปยังอื่นเสียไม่ต้องไปถวยดังถวยเบาๆก็พอ
เอาถวยเบาๆ
ถวยเบาๆ
ก็นี่จะต้อง ระทวย เบาๆเพราะความสุข อะไรเรา
ไม่ใช่บอกว่าให้ลองคำว่าละถวยเบาๆให้ออกเสียงเบาๆ
ทำไม ก็ออกเสียงเบาๆเนี่ย
ลองมันให้ดีๆหน่อย
ระทวย ดีๆเพราะความสวย
เอาเทศองค์เดียวไปเลยทั้งนั้นนะ
แซวเล่นแหม
แหม
คนที่นี่ฟังเทศกันดีจังเลย
โอ้คนเยอะ
เยอะเนาะ
นี่ถ้าเป็นที่อื่นนะ
ทำไม
อุ้ยกินข้าวเสร็จแล้วก็กลับบ้านกันหมดแล้ว ที่นี่ยังฟังเทศกันดี
สาธุ
เพราะความสวยเราโสมคนที่เคยนิยม ก็จะนายหน้านี้ก็หันเข้าพึงซึ่งคุณความดี มันก็ ไม่มีก็เพราะไม่เคยทำมาจะหันหา ใครเขาก็ไม่มาแล ตกลงเดี๋ยวจะต้องแก่ อย่างอนาถา เพราะความประมาทในอาตมา ที่สุดชราเขาก็จะมัดใส่ลงแต่พอดับจิต ลงไปอา นิจจังพุทธ ทางธรรมังอีกทาง ง พระสงฆ์น่าจะนึกหรือก็ไม่ได้ จิตใจมันเลอะลง แต่พอสิ้น ลมลง เสมือนดังวาวขาดลอยสุด แต่เวรบาปจะมาตาม สาบสางนี่แหละโยมที่มานั่งฟังเทศ วัดหนองข่อยวันนี้
เป็นไง
โยมอย่ามัวทำนางใจลอย มีปลีกมีย่อยก็ลองย่อนย่อนกันเข้ามา
เฮ้ย หมาไม่เท่าไหร่ก็โดนโยม
เชิญลำเลียง เสบียงบุญเอาโยมจ๋า
เป็นไง
มาสั่งสมทุนติดกันเทศกันเถิดหนา
อ๋อติดกันเทศ
เครื่องไฟ ละนงละนาดนี่เขาได้ค่าครูกันหมดแล้ว
ไหวโคข้ากำนนเรียบร้อย
ใช่ลูกพระสามตัวเนี่ย
เอ้ย
สามองค์
สามองค์นี้ยังไม่ได้ค่าครูเลย
ทักเหมือนแมวไงวะเนี่ย
ตัวเลือกไงตัวเลือก มาไกล
ครับ
ขอค่าครูเป็นกำลังใจเขาบอกว่าติดพุ่มกันเทศนี่จะทำให้วัดหนองข่อยงาม
อ๋อ อุ้ยสาธุ
แต่ถ้าโยมมีน้ำใจมาลุกมาใส่ในย่าม
เป็นยังไง
จะทำให้ลูกพระเทศเสียงดีกว่านี้
เลิกมันสัก6 โมงเย็นนี่วันนี้
จ้ะ สาธุโยมแม่ขอให้ร่ำให้รวยนะแม่นะ
จ้า
ขอให้รวยเช้ารวยสายรวยบ่ายรวยเย็น
อุ้ยสาธุ
ยามแม่หลับขอให้ได้เงินหมื่นยามแม่ตื่นขอให้ได้เงินแสน
โอ้จ้าสาธุ
เดินแกว่งแขนอยู่บ้านเฉยๆขอให้ได้ทีละล้านละล้านละล้าน
สาธุ
อุ้ยสาธ
สำหรับแม่คนเดียวที่ลุกมาใส่นะ
ุ เอ้า แล้วคนนั่งกันทั้งศาลาแล้วอาจารย์พระครู
ใครยังไม่ได้ใส่จนยังไงอยู่อย่างนั้นเลยจ้า
อุ้ย แช่งโยมมาเนี่ย
จนบุญจนบุญ
จนบุญ
จะใส่ ก็ใส่เข้าไป
เชิบเชิบ
จะใส่ก็ใส่เข้าไป
เฮ้เฮ้
โยมพอใจทำไมต้องรอให้พระท่านบอก
ออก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 
จะใส่ในยามหรือใส่ในขันตามสบายโยมฉันไม่ต้องรอให้พระท่านบอก
ไม่ต้องให้บอก
ถ้าหากว่าดีไม่มีทางเสียมาใส่ทั้งผัวทั้งเมียละพระไม่เสียใจหรอก
ใจหลอก
ติงนางนางตังดิ่งช่างเอ๋ยพูดจริงๆพระไม่หลอกก็เพราะรักจึงบอกไม่ได้หลอกให้ติงนางนาง จ้องตาก็แล
จ้อง้ตาก็แล
ว ยิ้ม้ให้ก็แล้ว
ว ยิ้มให้ก็แล้ว
เห็นมีวี่แววโยมลุกมาใส่ให้เล
เป็นไง
ย อย่าให้รอจนเกิดนิยมอย่าช้าเลย พุทโธ เอ้ย
เป็นยังไง
พระจะทำยังไง เอ้าเชฟบา
เฮ้ย
ไม่ลุกเต้นไปเลยแล้ว
ฮะ
ไปเลยเฉยเลยไปอีเชฟปะไปแล้ว
กำลังมันที่นะ เนี่ย ระนาดตีดี
ราชธานี
ราชธานีอนุโมทนา โยมที่นี่ดีจังเลย จ้า ฟังเทศให้จบนะแม่นะอนุโมทนา
จ้ะ
ขอให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกท่าน
ครับ
เมื่อโยม มาติดกันเทศแล้ว
ขอ ให้โยมมาก็จงไปโส วิมะ
ยังเมือง วิมาน
สาธุ
ใครที่มาฟังเทศวันนี้ อนุโมทนาบุญทุกคนทุกท่าน โยมที่มาวันนี้บางคนบางท่าน ทำงานหนักตั้งแต่สาวๆหนุ่มๆ จนอายุ50 60 70ก็ยังไม่รวยสักที
เป็นยังไง
มีแต่เป็นหนี้เป็นสิน
มันแย
จ่ นในพวกหมวกกันน็อกสนิทกับคนในบ้านแล้ว
มาทุกวัน
วันนี้มาฟังเทศเวสสันดรถ้าใครฟังจบไม่หนีไปไหน
เป็นยังไง
โยมกลับบ้านไปก็ขอให้หมดหนี้หมดสินทุกคนทุกท่านเลยจ้า
สาธุ
ใครที่ยังมีโรคภัยไข้เจ็บ ปวดหลังปวดหัวปวดท้องปวดเอวปวดไหล่ปวดขาเป็นโรคไอ้นั่นเป็นโรคไอ้นี่ไม่หายสักทีไม่รู้จะทำยังไงเบาหวานก็มีความดันก็มา
สุขภาพไม่
โยมฟังเทศจบวันนี้ไม่หนีไปไหน
เป็นไง
ขอให้กลับบ้านไปหายโรคหายภัยทุกคนทุกท่านเลยจ้า
สาธุ
ลูกหลานเหลนโหลนยัง ดื้อยังรั้น
มันเดินมันโซน
เป็นผัวเป็นเมียทะเลาะกันทุกวันทุกวันเช้าด่าเย็นด่ากลางคืนยังลุกขึ้นมาด่ากันอีก จ้าโถแม่คุณใส่ต้อง 100
แหม ใส่ทองนั่นเหรอเว้ย
โยม
มันน่าดักปล้นจริงบ้านอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
เอาแบงค์ โยมแม่เอาแบงค์ร้อยคืนได้ไหม
ทำไม
เอาสร้อยในคอใส่แทนเถอะ
เฮ้ย โลภมากพระเนี่ย
สงสารแม่แกเดินไหวไหมเนี่ย
เอาทองในคอมาเอาข้อมือมาให้ผม
ใครที่ยังครอบครัวไม่มีความสุขวันนี้ฟังเทศกลับบ้านไป
เป็นยังไง
ขอให้อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขทุกครอบครัวเลยจ้า
สาธ
วันนีุ้เทศในเรื่องเวสสันดร ก่อนอื่นขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูเจ้าวาด
ครับ พ่อพระครูสิริวชิรานุยุต
วัดหนอง
ครับ
ข่อย
หนองข่อย
รองเจ้าคณะอำเภอ
จัง ลานกระบือ
ครับแล้วก็กราบนมัสการภิกษุสามเณรทุกรูป
ครับ
นะเจริญพรญาติโยม
จ้ะ
ก่อนอื่นแนะนำก่อน
เออ
โยมอาจจะยังไม่รู้จัก
เออ
นะ องค์ซ้ายก่อน
ผมนี่นะ อ้าว
องค์ซ้ายนี้
ทางตะวันขึ้น
โยมฟังเทศที่ไหนโยมได้บุญที่นั่น
จะ
เพราะว่าพระอาจารย์องค์นี้ท่านชื่อว่าอาจารย์นำบุญ
นำบุญ
ไปไหนก็เอาบุญไปฝากโยม
สาธุ
แล้วองค์อยู่เยื้องเบื้องขวามือนี้
อ่ะ
จ้ะ
องค์ที่ตัวดำๆกลมๆมันลูกนิมิตเนี่ยนะ
เป็นไง
องค์นี้ไม่ได้เป็นพระธรรมดานะโยม
ทำไมแล้ว
นอกจากท่านจะเป็นพระแล้ว
เป็นอะไรอีก
ท่านก็ยังเป็นเบาหวานความดันไขมันหัวใจ เดือนที่แล้วไปตรวจ เจอโรคไตอีกโรคหนึ่ง
ครับ
ท่านป่วยอาการไม่ค่อยดีแล้ว
เออ
ชื่ออาจารย์ลาหู
จ้า
จ้ากว่าจะออกจากกุฏิมาเทศนะโยมฟังได้ไม่ใช่ง่ายๆนะโยม
หมาย
ต้องบูชาด้วยของดำ7อย่างที่จะคลานออกมาได้ แบกสังขารจากสุโขทัยมากำแพงเพชรได้
ขนาดนั้นเจียว ขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้ามีโอกาสฟังท่านเทศที่ไหนโยมก็รีบไปฟัง
ทำไม
ปี60ท่านอาจจะไม่มีชีวิตอยู่เทศให้เราฟังแล้ว
ยังอยู่
จะแล้วองค์กลางที่หน้าตาหล่อๆเหมือนเวียสุกลวัฒน์นี้
หล่อตายแล้ว
ทำไมเอา
เออรอ
ไม่มีใครแนะนำก็นี่นำเองไง
ครับ
ชื่อลูกพระครูประหลัดวัฒนาวัฒนเมธี
นักเทศชื่อดังแห่งเมืองสุพรรณบุรี
เรียกมหาวัฒนาก็ได้
ครับผม
เรียกพระครูประหลัดวัฒนาก็ได้
ครับ
เรียกไอ้มหาวัดก็ได้
มาเพื่อนกันไง
แล้วแต่โยมจะเรียก
จ้ะ
จ้าใครมาทำเคฟกลิ่นหึ่มแถวนี้วะ
แม่หอมจริงๆ
หอมเนาะ
แกงอะไรโยมกินไม่รู้จักอิ่มกันหรือไงพวกโยมเนี่ย
แน่
เขาเทศกันแล้วไม่รู้ไปรับเวลาเหรอ
ปาก อย่าไปด่าแม่ครัวสิไปเด้อฮะ
ไม่ได้ว่าแม่ครัวว่าคนกิน
ก็คนกินไปหาเขาก็ต้องทำให้กินนี่
อนุโมทนาเป็นบุญเป็นวาสนาของพวกเราได้มาเทศวัดนี้ครับเมื่อตะกี้นี้เดินขึ้นไปดูโบสถ์
ครับ เป็นไง
โอ้โหโทษนะ
ทำไมแล้ว
ถ้าใช้คำพูดบ้านผมสุพรรณบุรีเนี่ย
ว่ายังไง
โอ้เขาบอกโอ้โหนี่คนพ่อคนแม่โบสถ์เลยไงเนี่ย
<laughs>
ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ละโยม
กว้าง9 วายาว 19 วา
โอ้ได้ข่าวว่าพ่อหาปัจจัยสร้างปีกว่า
7 ล้านแล้ว
7 ล้านกว่าเข้าไปแล้ว
สาธุ
น่ากลัวฝังในดินนะประมาณ4 ล้าน นะอนุโมทนาโยมนะ
เข็มก็ละลาย ครับ
ขอให้โบสถ์เสร็จก่อนแล้วกันนะ
โบสถ์ก็ต้องเสร็จเองฮิ
อะ
โบสถ์นี่ก็ต้องเสร็จเอง
เอาก็โบสถ์ต้องเสร็จก่อนไง
พูดนี่แปลกๆนะพูดเนี่ย
ไป ไม่ได้พูดแปลกๆบางวัดเนี่ยสร้างโบสถ์เนี่ย
อืม
บางวัดก็ดีก็โบสถ์ก็เสร็จก่อน
อ๋อ
บางทีถ้าวัดไหนไม่ดีก็เจ้าวาดซะเสร็จก่อนโบสถ์
อืม
นี่ผมก็อธิษฐานให้ดีให้โบสถ์เสร็จก่อน
อ๋อเจ้าว่าตายก่อนโบสถ์จะเสร็จ
แต่วัดนี้ไม่ตายหรอกวัดนี้ท่านเป็นรอง
แต่หลวงพ่อมหาใหญ่ยังหนุ่มอยู่
ยังหนุ่มอยู่
ครับ
ต่อไปอาจจะได้เป็นหลวงพ่ออำเภอเป็นหลวงพ่อจังหวัดไป
นั่น